สวัสดีค่ะ พบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโออยู่กับนี่เลยค่ะ Mazda 2 1.3C นะคะ สีใหม่ล่าสุดเลยสีทอง หรือว่าสี Platinum Force ของเรานะคะวันนี้นะคะโอมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากสำหรับรุ่นนี้นะคะ โปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะจะสำหรับลูกค้าที่มีอาชีพข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจ พนักงานราชการลูกจ้างประจำหรือจะเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนนะคะ ที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะคะ ย้ำรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะคะ ตัวนี้โอให้ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ แล้วไม่พอนอกจากฟรีดาวน์แล้วยังแถมของแถมครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ หรือว่าเบาะหนังที่สามารถเลือกสีเองได้นะคะ แล้วก็ของแถมพื้นฐานต่างๆนะคะ ประกันภัยชั้น1จดทะเบียนติดฟิล์มให้นะคะ ตัวนี้แถมให้หมดเลยสำหรับอาชีพที่โอกล่าวไว้เบื้องต้นก็คือข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างประจำพนักงานบริษัทเอกชนที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารค่ะ สามารถใช้โปรนี้ได้เลยค่ะ หลังจากฟังโปรแล้วก็เดี๋ยวโอจะพามาดูนะคะว่ารถ Mazda 2 1.3C คันนี้นะคะ มีออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอันแรกเลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ตัวนี้สว่างมาพร้อมไฟ daytime นะคะ ครบเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูล้อแม็ก อันนี้สวยมากก็คือได้ล้อแม็กนะคะ ไม่ได้ได้ล้อกระทะ ได้ล้อแม็กขอบ 15 กันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาด้านข้างเลย อันนี้ก็พิเศษนะคะเป็นระบบล็อกแล้วก็ปลดล็อกแบบกุญแจ Keyless Entry นะคะ ก็คือสามารถล็อกและปลดล็อกที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องหารีโมทให้ยากยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังก็ระบบความปลอดภัยนะคะ เวลาเราถอยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์เนี่ยให้ 4 จุดเลยนะคะ มีของอะไรอยู่ด้านข้างก็เห็นหมดเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์วายด้วยเห็นมุมกว้างชัดเจนเลยค่ะโอ้สวยงามมาก เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะคะ Mazda 2 1.3C นะคะ มีจอให้แล้วค่ะ มาพร้อมกับจอนะคะ และก็ตัวนี้จะเป็น Air Auto ตัวนี้ยังรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีดนะคะ มีโหมดสปอร์ตให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็ยังมีปุ่ม Multifunction ให้ใช้งานได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เรายังมีไฟหน้าที่เปิดปิดอัตโนมัติให้นะคะ แล้วก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ ค่ะ ดูออปชั่นของรถรุ่น C รุ่นนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่โอจะเสนอให้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นดาว 0 บาทหรือว่าฟรีดาวน์นะคะ แถมของแถมก็คือจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันพร้อมกับเบาะหนังที่สามารถเลือกสีได้นะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือต้องเป็นอาชีพข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจ พนักงานราชการ หรือว่าลูกจ้างประจำหรือว่าพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ ที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ สามารถใช้โปรนี้ได้เลยค่ะ แต่ลูกค้าที่ประกอบอาชีพอื่นนะคะ ก็ยังมีโปรอื่นๆรองรับอยู่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ Mazda 2 ประหยัดน้ำมันรุ่นนี้ของเรานะคะ สวยๆ แบบนี้เลย ทักมาหาโอได้นะคะ ที่เบอร์โทร 087-436-9222 นะคะ หรือว่า Line ID add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ oaao9222 ค่ะ ท้ายนี้นะคะก็ยังไงอยากให้ลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
How about you coming closer? We can do my place.